ครับสวัสดีครับมื้อนี้ช่างภาพพาเลาะมีโอกาสมา คำชะโนดแต่ไผ หลายคนสิบ่ฮู้นะครับว่า คำชะโนดเนี่ย สิมีองค์ท้าวเวสสุวรรณที่องค์แบบใหญ่แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มาก หลายคนมาขอพรเนี่ย สิได้ ตามที่ขอหลายหลายคนแล้วครับ แต่ว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย มีอีกอย่างที่แปลกก็คือ เขาเอ่นว่าเป็น องครักษ์ ของท่านนะครับ เขาเอ่นว่า พญาภูริศาสตร์ องค์นี้สิเกี่ยวกับการขอเงินทองโชคลาภความรักนะครับ โดยที่เราต้อง เอาไปขอพรแล้วก็กระซิบข้างหูท่านครับ ไปขอปึ๊บ ครับผมเราสิ่งนี้อีก องค์หนึ่งครับนี่ ปึ๊บ องค์นี้สิ ขอพรเกี่ยวกับการงานครับยศตำแหน่ง บริวารครับ เพิ่นบอกว่า เขาขอกระซิบขอองค์เล็กที่เป็นบริวารท่านของท้าวเวสสุวรรณนี่ครับ ท่านกระซิบไปบอกท้าวเวสสุวรรณ ประมาณนั้นครับแล้วก็ ชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากคนมาแก้บนหลายครับถ้าผ่านมาคำชะโนด ไหว้พญานาคองค์พญานาคแล้วอย่าลืมนะครับต้องมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณให้ได้ครับผม ได้ไหม เอามาแบบบิดๆ เป็นของไหว้ครับ มีธูป มีน้ำ มีเทียนจุด ครับสำหรับองค์ปู่ ท้าวเวสสุวรรณนี่ก็ ตั้งแต่งาหันหน้าไปทาง คำชะโนดนะครับ นี่ครับ มีคนมากกว่ากราบไหว้หลาย ผูกด้ายแดงด้ายเขียวครับ แล้วก็ เพิ่นก็สิลอด อันนี้นะครับลอดซุ่ม นะครับ ผู้ชายมันก็นี้บอกครับลอดแบบไหนผู้ชายลอดจังไหนขออนุญาตนะครับปู่ ลอดปึ๊บ ลอดซุ่มปึ๊บ ครับรอเป็นเลข8นะครับ ป๊าบป๊าบ ปึ๊บ ครับผม